สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะ นำพามาดูการขุดบ่อ แบบใช้ปูพลาสติกนะครับ อันดับแรกก็จะขุด ให้เป็นเป็นรูปบ่อกันนะฮะแล้วก็ เอาพลาสติกมาปูนะฮะ แล้วก็ ใช้ดิน กลบพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะครับ การขุดบ่อในลักษณะนี้ก็จะเก็บกักน้ำได้ดีนะครับในยามหน้าแล้งนะครับพี่น้อง ลองทำกันดูนะครับนะ เดี๋ยวมาดูบ่อนี้กันนะครับนะ บ่อนี้ก็จะมีปลา มีกบ นะครับเป็นปลาดุก แล้วก็ปลานิลก็มีนะฮะคันสระก็จะปลูกพริกครับ คันบ่อนะครับก็จะปลูกพริก นี่ครับ อันนี้ก็จะมีกบ นะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูว่ามีกบกับปลานะครับ ตัวอย่างใหญ่เลยครับนะหลายตัวเลยครับ เขาก็อยู่ทั่วไปนะครับแถวนี้ แล้วก็จะให้อาหารกันในไอ้ตัวนี้ครับ ให้ในกระสอบปุ๋ยแล้วเขาจะมากินเองครับ แล้วก็ ปลาดุก การขุดบ่อแบบนี้นะครับก็ได้ประโยชน์หลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกพริกปลูกมะเขือแล้วก็ในน้ำมีปลานะครับบนบกก็จะมีกบมาด้วยนะครับพี่น้อง กบกับปลาเนี่ยเขาสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะครับนะส่วนใหญ่แล้วกบจะแย่ง ปลาไม่ทันฮะ เราต้องให้เขากินข้างบนเนี่ยฮะแล้วเขาจะมากินข้างบนนะครับ เพราะว่าปลาจะกินเร็วมาก ส่วนฝั่งทางโน้นนะครับ ผมก็จะปลูกมะเขือนะฮะ ส่วนทางนี้ ก็จะเป็นกล้วยนะครับ มีมะละกอ เนี่ย ต้นมะละกอนะครับ ส่วนฝั่งข้างล่างของนั้นก็จะเป็นบ่อกบเหมือนกันนะครับนะ เดี๋ยวมาดูอีกบ่อกันครับฝั่งนี้ก็ จะเป็นบ่อปลาดุกกับกบเหมือนกันนะครับ แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นเป็นรุ่นเล็กนะครับ นี่ครับ นี่เป็นปลาดุก ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับเดี๋ยว ให้ดูอ่า ก็จะเลี้ยง กบก็จะออกมาครับนี่นี่นี่ กบ ก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ สำหรับพันธุ์กบนะฮะผมก็เพาะเองนะครับ แต่ปลาเนี่ยซื้อเข้ามานะฮะประมาณห้าร้อยตัวนะครับนี่แต่ส่วนใหญ่แล้ว กบจะกิน อาหารไม่ทันปลาดุกนะครับมันเร็วมาก เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับจะมีปลาดุกเข้ามาได้ อันนี้เป็น กบรุ่นขนาดกลางนะครับ ยังไม่โต ฝั่งนี้ก็ให้อาหาร อันนี้จะให้กบฝั่งนี้นะครับ ส่วนข้างในจะเป็นปลาดุก อันนี้เป็นการเลี้ยงกบในกระชังนะครับ แต่ว่าปลาดุกเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้ามาข้างในได้นะฮะ เข้ามาแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันได้นะครับพี่น้องแต่ว่าการให้อาหารเนี่ย ต้องแยกออกหน่อยครับเพราะว่ากบจะกินไม่ทันปลาดุกก็ต้องให้อาหารกบ อยู่ข้างบนนะฮะ ใส่ถาดให้ข้างบนบนบกนะครับ เดี๋ยวมาดู
บ่อฝั่งนี้ครับ
เดี๋ยวมาดูบ่อถัดไปนะครับบ่อฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์นะฮะ ผมแยกพ่อพันธุ์เอาไว้นะครับเนี่ยฝั่งนี้
บ่อฝั่งนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์
มาดูกัน ครับเนี่ยจริงๆแล้วก็เยอะนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เขาไม่ได้ออกมาให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะหลบอยู่ใต้กระเบื้องนะฮะเขายังไม่ออกมากินอาหารนะครับเดี๋ยวรอสักครู่แล้วเขาก็ออกมาแล้วเกือบสามสี่สิบตัวครับ เขาหลบอยู่ข้างใน เดี๋ยวก็ออกมากิน เดี๋ยวพามาดูบ่อฝั่งนี้ เยอะนะครับ อันนี้ก็รุ่นขนาดกลางเหมือนกัน อันนี้จะเยอะนะครับอันนี้เป็นรุ่นที่ผมเพาะ ไปตอนผมลงคลิป ตอนนั้นนะครับ ตั้งแต่นั้นมาก็ยังไม่ได้ลงคลิปอีกเลย ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาลงนะครับเนี่ยเขาโตแล้วครับเนี่ย ผมเคยประกาศขายตัวละห้าบาทแต่ไม่มีใครมาซื้อครับตอนนี้เขาโตแล้ว ไม่ขายแล้วตัวละห้าบาทเพราะว่าโตโตเกินขนาดแล้วนะครับ ประมาณห้าร้อยตัวได้มั้งครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวพาไปดูอีกบ่อครับ ไปดูบ่อ พ่อแม่พันธุ์ ฝั่งนี้จะเป็นบ่อ บ่อเลี้ยงหอยฮะ นี่นี่อันนี้เลี้ยงหอยเชอรี่นะนี่ เมื่อก่อนก็เลี้ยงกบเลยครับ แต่ว่าเลี้ยงทั้งกบเลี้ยงทั้งหอยเชอรี่เลี้ยงด้วยกันได้นะฮะไอ้คันบ่อคันสระก็จะปลูกพริกนะฮะนี่ เพื่อไม่ให้เป็นการพื้นที่ว่างก็จะปลูกหลายๆอย่างแหละครับ นี่ครับ พออันนี้แม่พันธุ์ครับอยู่ฝั่งนี้ โอ้แม่แม่พันธุ์ตายไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ยผมเพิ่งเจอนะเนี่ย ครับอันนี้บ่อแม่พันธุ์นะครับไว้ทำพันธุ์ปีหน้าต่อ เพาะเองเลี้ยงเองถ้ามีคนอยากซื้อก็ขายไปบ้างนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ อันนี้รุ่นใหญ่แล้วนะครับนี่ บ่อนี้ก็เอาไว้จำหน่ายไว้บริโภคได้แล้วครับนะมันตัวตัวมันโตแล้ว เมื่อก่อนได้เยอะนะครับแต่ว่าจำหน่ายไป หลายครั้งแล้วฮะแล้วก็ เอาไปกินแล้วก็แบ่งปันบ้างครับนี่ อีกบ่อฝั่งนี้นะครับที่ผม เก็บไว้ทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในปีหน้านะฮะ อันนี้เป็นบ่อบ่อนี้เป็นเป็นกบชุดแรกนะครับที่ผม เพาะครั้งแรกนะฮะเมื่อช่วงเดือน กุมภานะครับ เก็บไว้ทำพันธุ์ปีหน้านะครับ ประมาณห้าร้อยตัวได้มั้งฮะ เขาก็จะหลบซ่อนอยู่แบบธรรมชาติฮะอยู่ในนี้ โยนลงโยนอาหาร เดี๋ยวเขาก็จะออกมากิน ก็จะซ่อนตัวอยู่ตาม ป่านี่ครับ ว่าคันบ่อก็จะปลูกมะเขือปลูกพริกนะครับ ให้เป็นที่หลบ แดดหลบ นกของกบไปด้วยนะฮะ ได้ประโยชน์หลายทางนี่ก็เป็นผักบุ้ง โตแล้วครับเนี่ยปีหน้าก็ทำพันธุ์ได้อย่างสบายแล้วครับช่วงเดือนกุมภาก็ผมก็ จะนำกลับมาเพาะแล้วนะครับ เขากำลังเริ่มออกมาแล้วเนี่ย วิธีการทำบ่อแบบนี้ก็จะง่ายต่อการจัดการนะครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกบไม่เป็นโรคง่ายนะครับ เขาก็จะแข็งแรงนะครับพี่น้อง ลองไปทำตามกันดูเด้อ ไหนโดดมาโชว์หน่อยสิ มาเยอะแล้วครับนะ การทำบ่อแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้กบไม่เป็นโรคง่ายนะครับ น้ำก็จะสะอาดตลอดเวลานะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็มีผักบุ้ง มีผักตบชวานะครับ ช่วย ทำให้น้ำสะอาดนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับพี่น้อง การเลี้ยงกบลักษณะนี้ก็จะไม่มีกลิ่นนะฮะ แล้วก็กบจะ แข็งแรงนะครับ สะอาดนะครับพี่น้อง ลองทำตามกันดูเด้อ ส่วนน้ำก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า น้ำเยอะก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ เปลี่ยนทีนะครับ เพราะว่า มันไม่เน่านะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะเลี้ยงกบก็แนะนำให้เลี้ยงบ่อแบบนี้นะครับ น้ำจะได้ไม่เน่าเสียง่ายนะครับ ดูแลจัดการก็ง่ายไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ